ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงมาตามหาพ่อสุขนะคะ พ่อทองสุขนะคะ พ่อทองสุขโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายจริง ๆนะคะ เมื่อวานนี้ หลังจากเพิ่นทำงานอยู่ปูกระเบื้องให้ปูขาวอยู่ในดอนปูตาเสร็จแล้วนะคะ เพิ่นก็มาแกะกระเบื้องอยู่ตรงนี้นะคะ แกะกระเบื้องอยู่ตรงหน้าพระประธาน องค์ปู่ใหญ่เนี่ยนะคะ แกะเสร็จแล้วตกกลางคืนมาเพิ่นกับฝันนะคะ เพิ่นฝันว่าปู่มาเว้าเกี่ยวกับเลขนะคะ เป็นเลข3โตหางเดียวนะคะ จะเป็นโตใดไปชมไปฟังน้ำกันเลยค่ะ นะคะเพิ่นแกะกระเบื้องมาไว้ตรงนี้นะคะ แกะออกแล้วมันบ่พอสุก
อืม
อันมองพระประธานนี่
เจ้าก็
ที่ว่ามันพองขึ้นแมันบ่ค่ะ
อืม ทั้งคล้องทั้งบ่คล้องเจ้าเบิด
แกะออกเบิด
อืม
แต่ว่า ปัจจัยร่วมสร้างที่ FC เพิ่นโอนมาหนูเอามอบให้พ่อยอดว่อนเนาะ
อืมก็จะว่าใช่6,000เนาะ ว่าสิเบิดว่า 6,000กว่าบาท
รวมกัน 6,000กว่าบ่ค่ะ บัดนี้สิเทมื้อใดพ่อ
เท่ว่าสิเท่วันที่16นี่ล่ะ
วันที่16ที่เอามื้อเลขออก
เมื่อเทออกก็ผู้ใดเทก็ผู้ใด
เอาสิไปรุ่นเลขยามใด
ล้นหัวเทแล้วจังไปล้นนะเนาะ
อ๋อ
เทซ้ำเศร้า
เป็นใจดีใจงามเป็นตาได้เฮบ่
ว่ามันจังสิได้นะ
อ๋อสิเท
เทแล้วผู้ใดบ่มาเทก็พอสิไปจังซั่นเนาะ
คอนกรีตมองพระประธานนี่
อืม
มื้อเลขออกตอนเช้ามันบ่ค่ะ
ตอนเช้า
ตอนบ่ายสิรุ่นเลข
คุณรถตอนบ่ายยังอยู่ถึกเลย
อัน คือว่าสิถือฟันดีแล้วบ่โค้งสุดท้ายนี่
แล้วว่าฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันไปอยู่ว่าโอ้ ก็เพียงกันคือยังแก3 มื้อ 4 มื้อนึงคือได้ตั้ง264แผ่นเพิ่นว่าซั่นว่า
อืม
รู้นอกจังซี่แหมเมื่อคืนนี่ฝันไป
ผู้ใดเป็นผู้เว้าปู่บ่
มีมันปูนละ
เห็นโตเพิ่นบ่
บ่ได้ยินแต่เพิ่นว่าก็เฮ็ดก็สิมาเฮ็ดแกอยู่นี่แล้วนี่ล่ะก็นั่งคือยังนั่งอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เออนั่งอยู่หม้องใต้นี่เพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าบ่เห็นโต เอาคือฝันไปจังซี่ซั่น
ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงเพิ่น
แม่ แต่ว่าบ่ทันได้รับเบิ่งอีนี่ก็เพียงว่ามันสิพอ264แผ่นบ่
เพิ่นว่าคือแกะออกแล้วคือได้264แผ่นหนึ่ง
เออ
เอา แล้วหนูถามเนี่ยอันที่ว่าลอตเตอรี่ที่ไปลงคลิปแรกที่เป็น167น่ะ
167
มันก็ไปออกน้อย
น้อย
แล้วอันที่43น่ะมื้อแรกมันมาออกมื้อที่สองมันก็มาออกน้อยอีก 43ไม่หยังฝันตาสุกคือเป็นจังซั่น
เออ อืม
โอ้ยพี่น้องขอตัวหลายๆเด้อเสียงนนทิยาบ่ดีปานเสียงเป็ดเทพพี่น้องเอ้ยเป็น
อืม
หวัด
เออมื้อนี้ก็มื้อแลงก็สิว่าสิอยากลองเบิ่งข้าน้อยอยู่ที่ล่ะ
ไอไหมคะไอ ฝันเมื่อคืนบ่
6 เออ64
เอาแท้ๆเพิ่นว่า2
264 264แผ่นว่าซั่นว่าทางบ่ทันได้นับเบิ่งอยู่กับเพียง
264 อืม
เพิ่นคือว่าได้264ซั่นเด้
อ๋อเพิ่นว่าตาสุกแกะออกแล้วได้ 264
แก้ว3 มื้อ4มื้อนึงคือได้264แผ่นพุ่นว่าซั่นว่า เอาจักแล้วบ่ได้นับเบิ่งซั่นเนาะ
เอ้าคือเว้าประโยคจั่งซั้นแกะออกสองมื้อ
เออ3มื้อ4มื้อนึงคือได้264แผ่นว่าซั่นว่า
สามมื้อสี่มื้อหนึ่งคือได้264แผ่น
เออ
คันอันพ่อสุกสิซื้อพ่อสุกสิซื้อจั่งใดเนี่ยค่ะ
มันก็สิซื้อ64ไปนำคือเก่านั่นล่ะก็สิตก ก็นั่นก็สิเอาไปคือเก่าล่ะ34คือเก่านั่นล่ะนำไปจังซั่น
34 34กับ264เนี่ยบ่ค่ะ
เออ
อืม อ่านบางครั้งความฝันพ่อสุกมันชอบไปออก ต่างประเทศแม่พี่น้องฝันมื้อนี้ชอบออกยามมื้อแลงสิเนาะค่ะ264กับ34แม่นบ่
เออ เออ
เพิ่นว่าแกะกระเบื้องสองมื้อสามมื้อหนึ่งคือได้264แผ่น
อืม
แต่ว่าความเป็นจริงพ่อสุกบ่ทันได้นับว่าได้เท่าใดกันแน่แม่นบ่ค่ะ
บ่
มื้อใดสินับเบิ่งมื้อนี้
จังแล้ว <laughs> บ่นับเบิ่งเท่านี้
ฝันเมื่อคืนฝันเวลาเท่าใด
โอ้ยประมาณ ขวัญขึ้นนี่ล่ะ
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
บ่ ก็ว่าได้โอ้ เสียกระเบียงแล้วที่จะ3-4มื้อนึงก็ได้ตั้ง264แผ่นว่าซั่นแหล้ว
บ่แม่นเพิ่นจงใจบอกเลข มองได้หลายประเด็นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออมันก็ฝันไปจังซี่ล่ะแต่ถ้าเลขบ่เลขละ <laughs> พวกนั้นแน่ก็จะว่าเลขคือเก่านั่นล่ะ
แต่ว่าความเป็นจริงพอสุกบ่ทันได้นับเลยว่ามีจักแผ่นแท้กระเบื้องที่แกะออกแม่นบ่ค่ะ
เออมันมันแล้ว บ่ ก็คิดว่าสิถึงอยู่ดอก200
กับ
ถึง
<laughs> ถึงอยู่นี่เนาะ
เพิ่นเป็นพระเพิ่นเป็นภูมิเนาะ
อืม
เพิ่นสามารถรู้ล่วงหน้าเนาะว่าได้จักแผ่น
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้นับว่าได้จักแผ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกเลขบ่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ สองคลิปที่นนทิยาลงไปของพ่อสุกลงออกไปมื้อใดก็ชอบออกแต่เพื่อนบ้านนะคะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ตามรัฐบาลไทยคือเก่าหั่นบ่ค่ะ
อืม ตามที่เก่าแล้วมื้อแรกก็คือว่าสิลองเบิ่งอยู่6
ที่ว่า 167
4 4 6นี่
167มื้อนั้นก็43ก็ออกไปแล้ว
ฮะน้อย
ลองหาหน่อยถึงได้
ลองเบิ่งอยู่
เพิ่นว่ามันสิลองน้อยเบิ่งนะคะ6446นะคะ
บ่ออกหาหน่อยก็มันได้ง่ายละมือ
อืมผมบอกข้าน้อยก็เอาเลขง่ายละ
ถ้าน้อยบ่ออกนี่ก็ออกเลขใหญ่
อืม
มือได้เนี่ย
ฝันน้อยๆส่ำนี้บ่
เออทำนี่นะ
สุกพอสุกบ่ฝันยาวจักเที่ยเนาะค่ะ
บ่มันบ่บ่ปัญญาบ่เอา
อันถือมา10ปีที่แล้วถือ19งวดซ้อนกับฝันจังซี่บ่ฝันสั้นๆนี่บ่
กันพ่อปานนี้ละเออซื้อไปยามนั้นยามที่ถือคนซื้อไปได้ก็ถือคือเก่าก็
ก่อนเพิ่นก็ฝัน
ฝันไปยังไงก็เออ
จุดนั้นก็ได้ว่าเห็นเลข30อยู่พระประธานมันก็ยังอยู่นั่น
อืม
เอาอันงวดนี้ถ้าพัดอาบน้ำมนต์มานี่คือฝันจำได้ซ้ำ
อืม
แต่หนูลงคลิปอยู่นี่ได้คลิปที่3นี่
เออ
แม่นบ่พ่อสุก
แม่นแม่น
ถ้าคลิปนี้เป็นคลิปที่3เนี่ยนี่โค้งสุดท้ายโค้งคักโค้งแน่ดินี่
อืม โค้งสุดท้ายก็คือ
เพราะว่ามื้ออื่นเลขก็ออก
มันก็เลยว่าโอ้ก็สิซื้อไว้คือเก่าแล้ววะ
จ้า ก็สิเป็น264แม่นบ่
อืม
ความเว้าของปู่เพิ่นบอกว่าแกะกระเบื้อง2 มื้อ 3 มื้อหนึ่ง
เพิ่นว่า3 มื้อ 4 มื้อนั่นก็คือได้264แผ่นเพิ่นว่าซั่น
สี่มือ
อ๋อแกะกระเบื้อง3 มื้อ 4 มื้อหนึ่งคือได้264แผ่น
อืม
เฮ้ยคันมันเลขละ พ่อใหญ่คันมันเลขแล้วมันที่หนึ่งขาดอีกตัวหนึ่งก็พอ
อืม
6 3 4 2 6 4เนาะพ่อใหญ่
เอามือ เออ
เพิ่นบ่
เออ
เพิ่นว่าแกะกระเบื้อง3 มื้อ 4 มื้อหนึ่งคือได้
264แผ่น
264แผ่น
264แผ่นขาดอีกตัวหนึ่งก็ฮอด6ตัวตอนนี้พ่อใหญ่
อืม
ก็เรียกว่านี่ก็ปัดความสะอาด
แล้วเมื่อวานนี่ล่ะ
แต่ว่าความเป็นจริงแกะกระเบื้องแล้วเมื่อวานแม่นบ่ค่ะ
เออ
เออ
แกะแล้วแล้วกลางคืนเข้าฝันเลย
เออ
เออ
เอาคือแน่นอนแท้ พ่ออ่านกับแกะซอยกันบ่ค่ะ
ไว้นำกันนี่แล้วทำความสะอาดนำกันจังว่าเขาฟันเท่านี้พอเดียวกันยังว่า
โอ้แกะนำกันเฮ็ดนำกัน
เฮ็ดนำกัน
ผู้หนึ่งแก่ผู้หนึ่งทำความสะอาด
เออคนนึงทำความสะอาด
ผู้หนึ่งเก็บเมียน
แต่ว่าผู้ฝันฝันผู้เดียว
เออวันนั้นเขาบอกเท่านี้ผู้เดียว
โค้งสุดท้ายพ่ออ่านก็บ่ฝันบ่ค่ะ
บ่ฝัน แต่จังว่าเห็นเท่านี้ว่าเอา เขาจะเท่านี้ผู้เดียวตัวคุณบอกเลยว่าทีนี้
เพิ่นก็สิให้ฝันเอาซื้อนำกันเด้เนาะพอสุกเนาะ
เออ ว่าเขานี่ก็เลยบอกฟังมาเลยนี่
ทุกปีก็ ฝันได้ก็ร้อยซื้อผู้เดียวไป
เราซื้อนี่
บ่ว่าโอน
บ่เว้านี่นี่
เดี๋ยวนี้เริ่มเว้าแล้วเด้อค่ะพอสุกตั้งแต่เฮ็ดงานน้ำปูขาวน้ำ
ไหลนี่ซื้อแรกยังเว้านี่นี่
วัดน้ำว่าเริ่มจะแบ่งปัน FC แล้ว
ปีละมากก็ 19เที่ยเท่านั้นล่ะ
วันนี้ใครอยู่
ปีกายถึง 19เที่ย
วันฟังอยู่
เรียกไง
ฝันสั้นๆจังซี่บ่
ฝันทั้งที่เหรอแกก็ได้ยินบางทีเจ้าของฝันทำบัดนี้ก็ได้ยินเพื่อนว่าก็เข้าหูก็ซื้อไปก็ถึกนะมันสิถึก
ปีกายถึง19เที่ยบ่ได้ร่วมเพื่อนบ้านแม่นบ่
บ่
บ่ได้ร่วมฮานอย มีแต่รัฐบาลไทยล้วนๆแม่นบ่ 19
อืม
เออส่วนนั้นนั่นเราถืออยู่
แต่ปี66นี่ถือจักงวดแล้ว
บ่แม่น4งวดสิ4งวดอยู่หรอก
ปี66ถือ 4งวด
เลยป่ามาจักหน่อยนี่ล่ะ
เราบ่รวมเพื่อนบ้านแม่นบ่
บ่รู้เขาร่วมเปลี่ยนบ้านมันก็
เป็น10
โอ้ยบ่มันบัก30เลยเหรอ
ปี5
90% เพิ่นว่าเพิ่นถือเพื่อนบ้านหลายกว่ารัฐบาลไทย
ปี 65 ปี 65 เราถือ
ปีนี้ปี
ปีดีว่ะ
66นี่ ข้าน้อยหลายก็
เออ
ปี66ถือฮานอยหลายกว่าฟังเด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายพ่อสุกนะครับ ฝันว่าปู่บอกว่า แกะ3 มื้อ 4 มื้อหนึ่งคือได้264แผ่น เพิ่นเว้าส่ำนี้เพิ่นก็ไปเลยแม่นบ่ค่ะ
อืม
เออไปนอน
เห็นได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
คล้ายๆกันเนาะผู้ใดมาอาบน้ำมนต์ก็ไปเข้าฝันได้ยินเสียงบ่เห็นตัว
มีแต่เสียงเหมือนตัว
ลักษณะเดียวกันหมด พิจารณาเด้อค่ะในคลิปนี้พ่อสุกว่าสิซื้อแค่34กับ264นะคะแล้วก็ตัด2ตัวนำคือ64เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อ เพื่อนบ้าน ซื้อฮานอยมื้อแลงแล้วถ้าจั่งใดก็ติดตามรัฐบาลไทยนำคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
ตามอยู่
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
พระท่านได้หรือพระท่านคือมาตัวนี้มามื้อนี้มาก็บ่เห็นเจ้าคน64
เออมีเบิ่งในปกก็บ่มี
64เบิดแล้ว
บ่มี
มันใกล้มื้อเลขออกเนาะมันเลยบ่ค่อยมี
มันสิ
ขอบคุณพ่อสุขหลายๆเด้อที่มาแบ่งปันนะคะ
มาโค้ม
ในคลิปนี้แนวทางของพ่อสุขโค้งสุดท้าย
มันสิมาโค้มจังหวะ คนมักนำกันมันเลยบ่มี
โค้งสุดท้ายก็จะมี34กับ264นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเด้องวดนี้นะคะขอมื้อ วันที่16นี่ขอให้ได้เฮดังๆ
อืม
มื้อนี้ก็วันที่14แล้วนะคะ เป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ ค่อยมาติดตามนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียง
นั่นล่ะวันที่16เลยว่าสิพาก็เทปูนเพิ่นน่ะเทพื้น
เทมือเลขออกเลยเห็นบ่ค่ะ
เทมันเลยก็
เฮตอนเช้าตอนแลงถ้าเฮแต่มัน
เออก็เลยเป็นเท
ถ้ามานั่งรุ่นเลขมันบ่
อืม
แต่ละงวดนี่รุ่นเลขนี่รุ่นอยู่วัดหรือไปรุ่นอยู่เรือน
ถึงหมดแล้วแต่โอกาสมัน
โอ้ยหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC นะคะ วันนี้ก็ขอให้พ่อสุขโชคดีอีกนะคะ